โอเค ตอนนี้อยู่ในช่อง Cha-em cha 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 นะคะ ตอนนี้จะมาเล่น map Hole in the Wall นะคะ ตอนนี้เราอยู่ทีมสีเอ่มสีฟ้าใช่ไหมคะ อยู่ทีมสีฟ้านะคะ อ้าวเพื่อนเราลงไปแข่ง อุ๊ย งอเพื่อนเราเก่งอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นจุดรับเครื่องแบบ ใช่ไหม ใช่ โอเค ว่าแต่งงมากว่าตรงนี้จะมีเอาไว้ทำอะไร ทีมเรารอบนี้เราจะได้เข้าไปแข่ง normal อ๋อ easy หรือไม่ easy ก็ไม่รู้ อ่า อ่า เรียบร้อย not clear เพราะว่ามีคนหนึ่งแพ้นะคะ โอเค ตาเราแล้วทุกคน ทุกคนลุกไปเนี่ย เสียวถ้าได้หมดทานนี่ อุ๊ย เฮ้ย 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 เออ ทุกคนพลาด เดี๋ยว คนนี้ อะไรเนี่ย game over ทีม red won อยู่แล้ว สามสิบคะแนนนะ no <laughs> เป็นเพื่อนบอก no เจอคนอังกฤษอย่างเดียวละ โอเค โซโล่เราไม่เอาละ ใคร I wanna play <laughs> พิมพ์ I wanna play ทำไม คือเราจะไม่พิมพ์อะไรนะ <laughs> เกลีย เฮ้ย ใครอะใครจะลงแข่งทีมเรา ใครอะใครอะ มือไม้สั่น อ๋อ ต้องให้ครบทีมก่อนเนาะ มาสเตอร์ แบบเดิม I wanna play tower อะไรอ่ะ อ๋อ บอกว่าอยากเล่นแบบอื่น เอ้ย ใครดัน โอ้ย อยากดันดีเฮ้ย ว้าว Impossible ต้อง impossible ดิ ปึ๊บ อ่ะ ไม่เคลียร์ ทีมเราด้วย มีคนโกรธ มีคนโกรธ สีแดง อุ๊ย อันนี้ก็ ก็ นะ ยากอยู่ แต่มันก็ยากจริงๆแหละ เอาเฮ้ย ไม่นี่ ทำได้ไง อ่ะ เอา leave เฉย อะไรเนี่ย เกมนี้คนเล่นแล้ว leave โอเค ตาเราแล้ว อ๋อ อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย อะไรของฉันวะเนี่ย โอ้ย แค่ด่านกระโดดให้เข้ารูก็ยังทำไม่ได้ ฮะ อะไร I like you คัก จี อะไรเนี่ย ไม่รู้อะ ไม่ต้องเชียร์สีแดงอะ อ่ะ ไม่เคลียร์ รู้สึกว่าตอนนี้ทำไมสีฟ้าถึงเป็นผู้หญิงล้วนเลย <laughs> Oh my god bro เฮ้ย เฮ้ย ยังไงทุกคนพี่ไม่รู้ พี่ทำไม่เป็นนะฮะ พี่ทำไม่เป็น I can do it เออ โอเค มีคนแอดเป็นเพื่อนเฉยเลย คนนี้ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่งเลยไอทีมแดง นายพวก มิรินดา แต่นะ มิรินดาทำไมเหมือนชื่อน้ำอัดลมชนิดหนึ่งเลยอะ แพ็กเกจปึ๊บ งอ ทำได้ไง เจอคนโหดอีกแล้วค่ะทุกคน อ่ะ รีบอีกแล้ว รีบเหรอ อ๋อ <laughs> นึกว่ารีบ สองร้อยเยียเอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเยีย วายน่าจะย่อ วายย่อมาจากเยีย เยียหรือยองเนี่ยแหละ ไม่รู้อะ เยี่ยมเพื่อน ในที่สุดทีมสีฟ้าก็ได้คะแนนมากละ คนนี้ไม่เชียร์ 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 I not cheer I not cheer ทีมแดง <gasps> โอเค handstand จะไปช่วยอะไร ถามจริง นั่นไง handstand มันไม่ได้ ใครอ่ะเฮ้ย มาอีกแล้ว ฉัน เอาจริงดิ ฉันต้องรับมือแทนเหรอ ฉันต้องรับมือแทนเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ยทำไมเราไม่ผ่านสักรอบอะ แต่เพื่อนเราไปอยู่ทีมแดงด้วย ฉันไม่เชียร์เองนี่ โอ้ยอยากตาบ้าตายยังไม่ทำคะแนนให้ทุกคนเลย ด่านนี้ก็ไม่ผ่าน Not clear เพื่อนด้วยใช่ไหมใช่เพื่อนไหมทุกคนมองไม่เห็น นั่นแหละ เราขอมายืนบนนี้กรรมการจะได้ไม่เลือก ทีมลาว Oh my god my god ขอให้ทีมแดง not clear ทีมแดง not clear อ้าวสวยแล้วทีมนี้มีสี่มีรูสาม <laughs> อ่ะไม่เคลียร์ เด่เพื่อตก <laughs> อุ๊บว้ายตื่นเต้นเอาทุกคนขาพี่ ทุกคน จะต้องมาล้มอยู่ตรงนี้ อย่า ไม่เคลียร์ Why girl are so unlucky ไม่ต้องมาว่าเลยคนไทย วัด มีคนงงภาษาอะไร โอ้ยทำไมคนนี้ต้องได้อันง่ายอ่ะ เออ โซ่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  พอทีมตัวเองปุ๊บก็ นะ เคลียร์ แมจิกอยู่นั่นแหละ คนนี้ magic magic อะไรหรือ โอเค เดี๋ยวนะ ฮะพิมพ์อะไร โอ้ยจะนั่งไปทำไม นั่นไงไม่รอดจริงด้วยค่ะทุกคน ก็แต่เรายังผ่านไปได้สักด่านเลยเนี่ย ก็นะถ้าได้เสียงซีรีส์ก็ไม่เป็นไรนะ อู้ สม สีฟ้าน่าสม คืออยากลองเข้าไปในนี้นะ จะถอดเครื่องแบบหรือใส่เครื่องแบบดีใส่เครื่องแบบดีกว่า โอเค โอ้ยทำไมแบบนี้ต้องมาเจอคุณอากิตตลอดเลยเนี่ย อ่ะ มิรินมิรันดา มิรันดาหรือมิรินดา เฮ้ยรอดด้วย ไม่ก็รอดได้ไง โอเค Monster Normal นะคะทุกคน เพื่ จะตามอะไรเนี่ย โอ้ยทำไมสีฟ้ามันต้องเคลียร์ด้วยเด้ So many girl and one boy we <coughs> ก็จริงนะ เอ้ย เอ้ย อ่ะ โอเค easy ต้องทำให้เพื่อนผิดหวัง เย่เคลียร์สักทีทุกคน ทำคะแนนได้สิบคะแนน เยี่ยมไปเลย เย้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  ลาลาลา โอเคอ่ะ โอ้ ขอโทษนะเพื่อน ขอ รบกวน โอ้ยเพื่อนจะไปกระโดดลงน้ำทำไม โอ้อะไรเนี่ย Leaves girl Leaves girl ฮะ อ๋อ อ่ะ เหลือแต่สิ เอ้ย เหลือแต่ผู้หญิง Yay, Team Red one. One, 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 we are one. Woo, woo. โดด ดึง ดึง Woo. Solo round. It's not a solo. คนละโซโล่ โอเค โอ้ เปิดมา ก็หนักเลย โอ้ยเพื่อนนอนไปก็ไม่ช่วยอะไร What the ทำได้ยังไงเนี่ย มันเหวี่ยงได้ แล้วผ่านไปได้ ทะลุด้วย ทุกคนเห็นไหม มันทะลุอะ โอเค ทีมสีแดง สาธุนะ สาธุ ขออยาก ปึ๊บ อ่ะ เอ้า กระเด็นไปข้างหลังไม่นับว่า not clear เลย อะไร อ๋อ play area นี่ไง ยังไม่แตะน้ำแหละ โอเค handstand normal เพื่อต้องทำได้นะนี่มัน easy โคตรๆ จะซิทหรืออะไรก็ได้หมด เยี่ยม อ่ะ ซิทแถม <laughs> ซิทแถมทำไมทั้งที่มันหมดแล้ว เอ้ยทุกคนมือสั่นหมดแล้วเพราะพี่กลัวจะได้อัน impossible อ่ะ เอ้า วันทัดได้เจียไปแอบแต่งตัวมาเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ หัวเมาส์เหมือนพี่ของเพื่อน เอ๊ะ เหมือนเพื่อนของพี่คนหนึ่งเลย เย้ มันไม่ได้คะแนน สีแดงไม่ได้คะแนน วู้ อย่า impossible ไปดวงทีจัง ซิดซิดซิด อ่ะแค่ยืนอย่างเดียวก็ได้แล้วนี่ easy <laughs> ว้าว สามสิบคะแนน สามสิบคะแนนแล้วโว้ย ตึน handstand อู้ ทำไมทุกคนถึงต้องได้ handstand ในทีมอื่น เรายังไม่เคยได้ handstand สักรอบ แต่นะเพื่อนเราได้ทีนึงแล้วปะ เออ อะไรของฉัน อุ้ยใครอะ โอเค Very well such easy much hole such for wall <laughs> กำแพงมีม โอเค ต่อ ทีมเรา คะแนนมากเยอะ เริ่มก่อนใช่ไหม คะแนนมากเริ่มก่อนใช่ อ่ะ สีแดง โอ้ยแคทเมาส์ทำไมเขาต้องได้ดีซี่ด้วยเนี่ย ได้คะแนนง่ายดิเฮ้อ เคลียร์ด้วย ไม่ต้องมา handstand โชว์เลย ใต้ possible เดี๋ยวจะออกเกม มาเล่น <laughs> โอ้ยแก โอ้โห easy กว่ามาก ลายดาว ลายดาว ปึ๊บ ได้ dive show โอ้ยหกสิบคะแนนนะทุกคน ภูมิใจในการขยับของมือตัวเอง ปิ้ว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 โซโล่เราสีแดง ไม่เชียร์สีฟ้าหรอก I not เชียร์สีฟ้า แฮชแท็กอะไร คุณจะแฮชแท็กอะไร สามเอ้ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งโฟ O L O อย่างวะ อ๋อซ่อมเฟสแล้วก็ต้องเป็นทีมเราด้วย <gasps> ไม่แหละ จะเอายังไงกับสมาชิกในทีม และก็ not clear อีกแล้วค่ะทุกคน อะไรเนี่ย no O O อะไร อ๋อ จะลองตกใจว่า โอ้ no โอ้ no ต้องใส่ H ด้วยนะ ปึ๊บ โอ้ อะไรเนี่ย สีฟ้าคนเก่ง สีแดง คนแบบ เอ้ย มาละ มาละ อ่า I ก็คือ I นั่นแหละ เฮ้ย ได้ด้วย โอเค มีใครใช้อีโมจิ ทำไมพ่อต้องกดตลอดเลยนะ โอเคมาต่อ โอเค ตอนนี้สมาชิกทีมสีฟ้าได้ตาย นั่นไง ตายจริงด้วย สงสัย สงสัยน่าจะไปเข้าห้องน้ำเลยตก แต่ก็ลืมขยับ เฮ้ ฉันจะดันบอลสีเขียวให้ตกน้ำ ทีมเรา ทีมเรา ต้องอ่านว่าทีมเรา เอ้ย ทางนี้เพื่อนทางนี้ เพื่อนนะขาใหญ่เกินปะเนี่ย อะไรของเพื่อน โอ้ยเราแพ้แล้วค่ะทุกคน เราแพ้แน่ๆ โอ้ยแล้วทำไมเขาต้องมาได้ easy กว่าเราด้วยเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้ว ชักจะไม่ไหวแล้ว Game over blue team one รู้ตั้งนานแล้ว เอาเถอะ อย่างน้อยก็ได้กลับมาอยู่สีฟ้า ที่เจอคนให้ทีมแพ้อีกแล้ว ป้าป้า โอเค โอเค ทำไมสีแดงต้องได้ easy ดูนี่เนี่ย เอาคนนี้ไปเลย ออกจากทีมไปเลย เอ็งทำให้เราตก อ่า so positive positive เคยได้ยินแล้วแต่ลืมความหมาย เฮ้ โอเค เพื่อน easy มัน easy มากคน เยี่ยม handstand show เลยทุกคน โอเค monster อันนี้เป็นของเพื่อนทีมเรา เพื่อน ลายดาวทะลุกำแพงค่ะทุกค น ปิ้ว ปิ้ว ขออย่า impossible ทำไมเนี่ย dive dive เทคนิค เอ๊ะ โอ้ยกด dive โอ้ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยทีมแดงทำไมต้องได้ easy ถามจริงทำไมเองต้องได้ easy ฮะ มือพี่สั่นหมดละ โอ้ยอะไรเนี่ย นั่นมันโหมด hard ทีมมีสาม อายขออยู่คนเดียวดีกว่า อ๋อได้ด้วย ไปพร้อมกันด้วยนะ ชนะเฉยเลยค่ะทุกคนโอเคคลิปก็จบแค่นี้นะคะ